เคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำซีรีส์ถ้าเกิดว่าผม search Minecraft แล้วเจอ Roblox คลิปนี้จะจบทันทีนะครับ ซึ่งไอ้ challenge นี้ผมก็มันมีคนทำมาแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่ผมขี้เกียจคิดคอนเทนต์ละไอสัตว์มันทำคลิปง่ายๆนี่แหละนะเดี๋ยวพยายามตัดนะครับ ถ้าเกิดใครแนะนำแบบดีๆก็แนะนำกันได้ แต่ผมรู้สึกเบื่อ Roblox มากเดี๋ยวกูจะหนีไปเล่น Minecraft แล้วกูไปสร้างบ้านเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันดีกว่า <laughs> มันไล่อะไรชิบหายนะตัดกันยาวๆเลยชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาเรา search Minecraft เลยแล้วกัน โอ้แม่งขึ้นมาก็ Roblox อันแรกเลยเว้ย <laughs> ไป Minecraft โอเค หน้าปกแรกยังไม่มีอะไรแปลกๆนะครับ ยังเป็น Minecraft อยู่นะ ข้างๆก็ยังเป็น Minecraft รีวิวก็ยังเป็น Minecraft แค่มีเจ้าโซนิกหรือตำนานสามก๊กเกี่ยวเหี้ยอะไรกับ Minecraft เนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> โอเคป่ะวิดีโอ โอเค ปลอดภัย มาเดี๋ยวดูรูปหน่อย โอเค ผมยังไม่เจออะไรนะ ถ้าเกิดผมเจอรูปอะไรที่เป็น Roblox คลิปนี้มันจะจบทันทีนะครับ โอเค ยังไม่มีอะไรแปลกเอ้ยนอนน่ารักมากเลยนะนอนตัวนี้ สลาแมนเดอร์ ใช่บอกว่า <laughs> ไม่รู้นะ อืม ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับน่ารักใช้ได้นะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลกๆอ๋อไอ้นี่มันเป็น Minecraft มันฮิตอยู่ช่วง เอ่อ ช่วงเดียวกับโปเกมอนเลยพี่ ไอ้โปเกมอนนั่นเลยครับผม โปเกมอนโก เออ นั่นแหละ เป็น Minecraft Go ซึ่งหลังจากโควิดมาก็เรียบร้อยฮะ จมนะครับ จมไปเลยนะเกมนี้ โอเค ผมยังไม่เห็นอะไรแปลกๆ โอ้ ว้าว หลอดเลือดแบบใหม่ ไม่ใช่แบบใหม่ น่าจะเป็น mod นะ ดูจากสีเลือดแล้ว ไม่น่าใช่ของจริง ของจริงแม่งยังแดงแป๊ดอยู่เลย โอเค อ๋อ Minecraft Dungeon โอ้ ตกใจหมด กูคิดว่าเกมพิกเซลไอชิบหาย โอ้โห โอเค ยังไม่มีอะไรแปลกๆนะครับ โอเค หัวใจสีลุ้ง อ่า diamond อ่า มีอะไร มีน็อต โอเค ยังปกติ ไม่มีอะไรที่มันดูแบบ อืม ทำให้ผมรู้สึกแบบ คืออุกอักกะจักกะจูอาคืออะไรขนาดนั้น เอ้ย Among Us ใช่ป่าวะสกินแล้วสุดเจ๋งเลยอะโอ้โห มัน Among Us ป่าวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อ ชิ้นส่วนบล็อก Minecraft ตกใจหมดแต่เราคิดว่าอะไร อุ้ย อาร์ ที เอ็กซ์ on อย่างสวยเลย Minecraft ว้าว Minecraft X Minion แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยแพะแล้วเนี่ยทำไมหน้ามันดูแบบ
บัมบัมมันน่ะ
What the fuck มากเลย <laughs> แหม่โอเค ยังเป็น Minecraft อยู่ ยังเป็น อุ้ย Minecraft Story Mode Minecraft โอเค ยังปกติอยู่นะผู้ชมนะ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ อืม Star Wars โอเค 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 ฮีโร่ โอเค ยังปกติ อืม เหมือนว่าจะไม่มีอะไรแปลกนะ เอ้ย ท่านผู้ชม <laughs> ผมชอบอันนี้เว้ย แม่ง แม่ง แม่งทำผมนึกถึง Minecraft มันเหมือนคนมาขอ ขอศาลเจ้าแบบขอพรแบบวันนี้ผมขอสอบได้ที่หนึ่งอะไรประมาณนี้มากเลย ดูดิ แม่งเหมือนศาลเจ้าไอสัตว์ไม่เหมือนปราสาทเลย <laughs> แม่งเหมือนศาลเจ้ามากครับท่านผู้ชม ดู ดูได้เลย ว้าว อืม เหมือนมีคนมาขอพรศาลเจ้า โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกติครับ ยังปกติอยู่ อุ้ย Minecraft สอง ดี ว้าว สอง ดี อันนี้ผมก็เคยเล่นนะ ตอนถ้าเกิดใคร ใครแบบโมแจงมันไม่รองรับก็มาเล่น Minecraft สอง ดี ได้นะครับ ในตัวนี้มันก็จะคล้ายเกมทั่วไปเลย ซึ่งเล่นได้ดีด้วย โอเค แต่ว่าถามว่าสนุกกว่า Minecraft สาม ดี ไหม สาม ดี สนุกกว่าครับ สาม ดี ลงมอดได้ดีกว่า ได้ง่ายกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ อุ้ย อันนี้มอด Star Wars เนี่ย โอ้ อนา อนาคตมันน่าจะมีแบบ Star Wars มาแล้วแหละ แต่ผมแค่ไม่เห็นนะ อืม โอ้ โอเค โอเค ปกติ โอเค ปกติ โอเค นี่ ปกติ What the fuck?